ดูความตัวผู้กับตัวเมียดิ ขนแน่นเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ ขนแน่นเหมือนกันทั้งคู่เลยสวยมากนะ สีช็อกโกแลตสวยมากนะเอาถีบเพื่อนถีบเพื่อนสวยมาก สีช็อกโกแลตสองคนนี้นะคะ คนนี้เป็นตัวเมีย ตัวเมียรหัสไมโครชิปอะไร ตัวเมียรหัสไมโครชิปนะคะ 50910 นะคะ เลขชิป 50910 นะคะ capture capture แคปภาพแคปภาพไปนะคะ แคปภาพไปหลังบ้านนะคะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาฝากกดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาอยู่กันตั้งหลายคนขอคนละ1แชร์เร็ว อยู่กันตั้งเยอะขอคนละ1แชร์เร็ว เดี๋ยวค่ากดแชร์เยอะเดี๋ยวจะให้ชมน้องบิชองแวบๆแวบๆแล้วก็มาแบบจัดเต็มใช่ไหมคะพี่สเปรย์ไพตันคนสวย ตัวผู้ตัวเมียคะมีทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะคะ มีทั้งผู้ทั้งเมียเลย สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคน มีทั้งผู้ทั้งเมียเลย ส่วนโตไปเป็นแบบไหนสีช็อกแคนนะคะ โตไปเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะคะ ช็อกแคนเป็นแบบนี้นะ ช็อกแคนเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังน่ารักไหมนี่พี่อาแอบเอามา spoil แล้วนะคะพี่อาแอบเอามา spoil แล้วนะใช่รออีกอึดใจเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้กลับแล้ว
อยู่หลายคนอย่าเพิ่งไปไหน
อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ
อยู่กันตั้งหลายคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ วันนี้คือแบบโอ้โห perfect มากทุกคนอยู่กันนกก็มา
ทั้งนกทั้ง
bichon ก็มาบัมบี้ก็มานะคะ น้องสีป๊อกโกแลตก็มา น้องสีปาร์ตี้ช็อกชายหรือหญิงคะปาร์ตี้ช็อกมาคนต่อไปเลยต้องฉีดทุกคนปาร์ตี้ช็อกโกแลตก็คือมีคนเดียวตัวท็อปด้วย
เอาผ้าเหยียบไหล่สิ เหยียบไหล่สิเออ ไหนมา
ขนแน่นกว่าใครเลยขนแน่นกว่าใครเลยนะคะ มีปอมสีครีมไหมคะ มีค่ะ มีเป็นน้องผู้หญิงนะคะสำหรับสีครีมเนาะ มีเป็นน้องผู้หญิงนะคะ สีครีมขาวครีม เดี๋ยวขอหวีปาร์ตี้ช็อกโกแลตก่อน ขนแน่นกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย ขนแน่นกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย ปาร์ตี้ช็อกโกแลตก็จะเป็นแบบสีขาวสลับน้ำตาลนะคะ สีขาวสลับน้ำตาล
ใช่
สีขาวสลับน้ำตาลนะคะ marking ก็จะเป็นแบบแทนๆแบบนี้เนาะ แล้วก็รหัสไมโครชิปน้องนะคะ คนนี้ 50918 นะคะ เลขชิปน้องคนนี้ 50918 นะคะกลับบ้าน
กลับบ้านนะ
เอาบอกลาบอกลา
กลับบ้านไหม
กลับบ้านนะเอาผ้าไป
กลับบ้านไหม
พี่ชูเกาไม่อยู่เนี่ย
กลับบ้านไหม
กลับบ้านนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
กลับบ้านนะ
กลับแล้ว
โอเคไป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 
กลับบ้านแล้ว
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
กลับแล้ว กลับแล้ว
กลับบ้านนะ
คนสุดท้ายเป็นน้องปอมผู้หญิงนะคะ เราสำหรับน้องคนนี้นะคะ ขอหวีก่อนยายคาราเมลคาราใจเนี่ย คาราเมลคาราใจ คนนี้เป็นน้องผู้หญิงสีสวยกว่าใคร สีสวยกว่าใครไหนๆทั้งสิ้น เพราะว่าสีของนางนะคะ มีความแบบออร่ากว่าน้องคนอื่นๆนะ เขาเป็นสีแบบช็อกโกแลตประกายทองนะคะ ช็อกโกแลตประกายทองเนาะจะมีความสีอ่อนกว่าน้องคนอื่นนะ สวยมาก แล้วก็ตัวเล็กด้วย ตัวเล็กหน้าเล็กๆ จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มนะคะ ตัวไปสีสวยนะ คนนี้รหัสไมโครชิป 50920 นะคะ รหัสไมโครชิป 50920 นะคะสีช็อกแทนโตไปก็ประมาณแบบนี้เนาะโตไปก็สีประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็ แคปภาพไปได้เลย แคปภาพไปได้เลยนะคะแจ้งเลขชิปไปครบทุกตัวแล้วนะแจ้งเลขชิปไปครบทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นน้องเซตอื่นแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้องเป็นน้องแก๊งตัวจิ๋วนะคะแก๊งตัวจิ๋วเอ็นดูน้องข้างหลังเอ็นดูน้องข้างหลังพี่บัมเหรอคะพี่บัมเหรอพี่บัมเหรอพี่บัมเหรอไหนอุ๋งอุ๋งนี่เห็นไหมอุ๋งอุ๋งนี่นี่เห็นไหมเขาฉลาดเอาอุ๋งอุ๋งสิ เห็นไหมทุกคนเด็กจิ๋วมาแล้วเด็กจิ๋วมาแล้วฝากคอหน้าจอให้เด็กจิ๋วด้วยนะคะฝากคอหน้าจอให้เด็กจิ๋วด้วยนะคะ มีทั้งน้องผู้ชายผู้หญิงนะคะสีช็อกมีทั้งน้องผู้ชายผู้หญิงนะคะจิ๋วจุ๊บมาแล้วนะน้องชื่อจิ๋วจุ๊บนะโตขึ้นหนูเป็นสีอะไรคะถ้าเซตเมื่อกี้เป็นสีช็อกโกแลตเลยแต่ถ้าเป็นสีนี้ก็จะออกเป็นส้ม sable กับสีเทา sable เนาะสี wolf sable จิ๋วจุ๊บมาแล้วจิ๋วจุ๊บเอ้ยจิ๋วจุ๊บจิ๋วจุ๊บก่อนจิ๋วจุ๊บจุ๊บเห็นไหมคนนี้ชื่อจิ๋วจุ๊บนะคะจิ๋วจุ๊บอีกรอบนึงฝากกดแชร์ให้เด็กจิ๋วจุ๊บด้วยนะคะจิ๋วจุ๊บผู้หญิงหรือผู้ชายคะจิ๋วจุ๊บเป็นน้องผู้ชายนะคะจิ๋วจุ๊บเป็นน้องผู้ชายนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้จิ๋วจุ๊บด้วยนะคะจิ๋วจุ๊บสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับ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 ก่อนเลยสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเก่งมากเก่งมากสวัสดีครับขอหวีขนจิ๋วจุ๊บให้ฟูๆก่อนใครอยากสั่งสเปรย์ไปกดในตะกร้าได้นะคะใครอยากสั่งสเปรย์ไปกดในตะกร้าได้นะคะแบนมากอ่ะอภินิหารจิ๋วจุ๊บอยู่บนมือเดียวได้ไปดูคลิปหน้าโปรไฟล์ได้นะคะไปดูคลิปหน้าโปรไฟล์ได้นะคะจิ๋วจุ๊บรหัสไมโครชิป84858นะคะเลขไมโครชิป4จุ๊บนะคะ84858นะคะน้องตัวเล็กมากนะน้องตัวเล็กมากนะ นี่น้องตัวเล็กมากนะ84858ใช่ไหมเมื่อกี้รหัสไมโครชิปจิ๋วจุ๊บ84858นะคะสำหรับน้องจิ๋วจุ๊บจิ๋วจุ๊บจิ๋วจุ๊บเร็วจุ๊บโอเคจิ๋วจุ๊บจุ๊บจิ๋วจุ๊บจุ๊บเร็วฝากกดแชร์ให้จิ๋วจุ๊บด้วยนะคะฝากกดแชร์ให้จิ๋วจุ๊บด้วยอ่ะจิ๋วจุ๊บนั่งนี้น้องคนต่อไปสีสวยมากทุกคนสีออกเป็นสีวูฟนะหรือส้ม sable นะคนนี้วันนี้ออกเป็นส้ม sable หน่อยสวยมากขนแน่นด้วยนะคะคนนี้ลูกชายนะคะคนนี้ลูกชายรหัสไมโครชิปดีกรีหลานแชมป์ทั้งหมดเลยนะ3คนนี้อะดีกรีหลานแชมป์ทั้งหมดเลยคนนี้84857นะคะคนนี้84857นะคะ84857ขนแน่นมากขนน้องนะคะแก้มน้องก็จะสว่างแบบนี้เลยนะคิ้วแก้มจะสว่างแบบนี้วงปากก็จะสว่างแบบนี้นะคะขนด้านหลังก็จะมีความแบบติดปลายแบบเทาๆดำๆนิดนึงนะคะเทาๆดำๆนิดนึงอะไรจิ๋วจิ๋วทำไรจุ๊บอ๋อจิ๋วจะจุ๊บจิ๋วจุ๊บเหรอจุ๊บโอเคจิ๋วจะจุ๊บพี่จอยหรือเปล่า เด็กอ้วนนะคะเด็กอ้วนเด็กอ้วนนะคะคนนี้รหัสไมโครชิป 84859 นะคะ 84859 น้องเป็นสีส้มคล้ายๆพี่บัมบี้คล้ายๆพี่ปลาดาวนะคะ คล้ายๆพี่ปลาดาวกับบัมบี้เลยนะคะ น้องจะเป็นสีส้มนะ น้องจะเป็นสีส้มนะคะ ส่วนคนสุดท้าย 84859 นะคะ พี่ใหญ่สุด พี่บัมบี้หลับแล้ว 84859 นะคะ คนนี้ขอมือได้ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เก่งมากให้สองมือเลย เดี๋ยวนะ ขอมือหน่อย โอ้โหสองมือเลยเหรอ ขอมือเดียวได้ไหม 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 ไม่ได้เล่น ขอมือ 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 เก่งมาก คนนี้บอกไปแล้วเนาะ 84859 84859 นะคะ 84859 ส่วนคนนี้จิ๋ว จิ๋วเหรอคะ จิ๋วแคปภาพไปได้เลยนะคะ จิ๋วแคปภาพไปได้เลยนะคะ บอกไปแล้วเนาะว่าตัวนี้แกงนี้ตกไปเป็นสีส้มหมดเลย คนแรกรหัส 50575 นะคะ 50575 นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ไปขอภาพเพิ่มเติมหลังบ้านนะคะ ถ้าใครชอบก็ไปขอภาพเพิ่มเติมหลังบ้านเนาะ ไมโครชิปน้อง 50575 นะคะ capture ได้เลย capture ได้เลย แล้วก็ดูความหักของหน้า ความหักของหน้า หน้าหัก หน้าหักหน้าแบน หน้าตาเล็กๆนะคะ หน้าตาเล็กๆ น่ารักมากเลยอ่ะ ไปต่อ ใครต่อดี เอาพี่น้องเขาดีกว่า เอาพี่น้องเขาดีกว่า พี่น้องเขาหน้าตาเหมือนกัน หน้าตาคล้ายกันมากเลยอ่ะ แต่คนนี้หน้าสวยกว่านะ คนนี้สวยกว่าแต่แบ่งอยู่ที่พาราเท่ากันนะ ตอนนี้เปิดอยู่ที่พาราเท่ากันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เปิดอยู่ที่พาราเท่ากันนะคะ ไปคือ spoil ให้อ่ะ คือ spoil ให้ว่าน้องคนนี้หน้าสวยกว่า spoil ให้ว่าคนนี้หน้าสวยกว่าขนแน่นกว่านะคะ คนนี้รหัสไมโครชิป 50563 นะคะ ลูกสาวคนนี้ 50563 นะคะ แคปภาพได้เลย แคปภาพได้เลยนะคะ แคปภาพได้เลย คนนี้ขนดูแบบดูแน่นดูฟูกว่านะคะ แล้วก็หน้าดูแบนกว่าด้วย คนนี้นะคะ พี่น้องกันแต่ spoil ว่าคนนี้น่ารักกว่า spoil ให้ว่าคนนี้น่ารักกว่านะคะ นี่ ส่วนคนต่อไป โอ้สวยสุดเดี๋ยวไว้ทีหลัง น้องส้มทองนะคะ น้องส้มทองมาอีกแล้ว น้องส้มทองคนนี้ ส้มทองนะคะ ส้มทอง ความสง่าของนางคือมีขนสีทองมาตั้งแต่เด็ก ขนสีทองมาตั้งแต่เด็กนะคะ ตรงหัวเนาะ ตรงหัวทองอร่ามมาเลย ตรงหัวทองอร่ามมาเลยนะคะ น้องผู้หญิงเหมือนกัน คนนี้เลขชิปนะคะ คนนี้เลขชิป ข้างบนตาจะปิดแล้ว ข้างบนครึ่งคงกับพี่อัลฟาอยู่นะคะ เลขชิปน้องส้มทองคนนี้ HRF นะคะ 50504 นะคะ HRF คือน้องผู้หญิงนะคะ HRM คือน้องผู้ชายนะคะสำหรับเด็กๆบ้าน heropom คนนี้ HRF 50504 นะคะ คนนี้เลขชิปน้อง 50504 นะคะ เดี๋ยวสีช็อกโกแลตอีกอึดใจเดียว ลูกป๊าป๊าฮารุนะคะ ใครอยากได้ลูกป๊าป๊าฮารุนะคะ เดี๋ยว สวยไหมลูกป๊าป๊าฮารุขนแน่นหน้าแบนมากนะ ตัวสุดท้ายของเรา ขนแน่น หน้าแบนนะคะ ดูองค์ประกอบรวมทุกอย่าง ขนแน่น ขาใหญ่ หน้าแบน หน้าหมี หน้าเป็นแลนมาก อมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยหน้าแบนไหมขาก็ใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ ยืนสวย ยืนสวยโอ๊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 ยน่ารัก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  นี่ตัวสั้นเห็นไหม ปุ๊กลุกปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะใครอยากได้น้องปอมตัวสั้นๆนางหางกับหัวชนกันแบบนี้หน้าตาแบนๆแบบนี้ทรงเตี้ยๆแบบนี้ต้องน้องคนนี้นะคะ ต้องน้องคนนี้นะคะชงเตี้ยๆน่ะ ชงเตี้ยชั่นแบบนี้นะคะ รหัสไมโครชิปไปยังเมื่อกี้ รหัสไมโครชิปไปยัง ค่าสินสอดน้องเท่าไหร่คะ แคปภาพไปได้เลยค่ะกำลังสแกนรหัสให้เนาะแคปแล้วก็ 50565 นะคะ ไมโครชิปน้อง 50565 นะคะ ฝากทุกคนนะคะ แคปภาพแล้วก็เข้าไปสอบถามกับบ้านเขียวนะคะ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาชมไลฟ์น้องมินิบิชองฟิเซ่กันบ้างสายอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ฟาร์ม heropom ของเรามีนะครับก็คือน้องสายพันธุ์มินิบิชองนะครับเจ้าลูกแกะสีขาวแบบนี้ สายพันธุ์นี้บอกเลยว่าใครที่เคยยังไม่เคยเลี้ยงน้องหมาแล้วแบบว่าอุ๊ยกลัวจะแพ้เรื่องขนร่วงนะครับกลัวแพ้ขนร่วงก็สายพันธุ์มินิบิชองได้เช่นกันนะครับกลัวขนร่วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะสายพันธุ์นี้น่ารักมากบอกเลยเป๊ะปังปังเป๊ะปังปังแล้วตัวไม่ใหญ่นะครับไม่ต้องกลัวว่าน้องจะตัวใหญ่นะไม่ต้องกลัวว่าน้องจะตัวใหญ่เพราะว่าอะไร มินิบิชองนะครับไม่ใช่บิชอง standard เพราะฉะนั้นน้องจะมีความตัวเล็กความน่ารักพาราน้องมีตั้งแต่75ใบเทาขึ้นไปนะครับอันนี้คือน้องผู้หญิงนะ อันนี้คือน้องผู้หญิงนะครับนี่คือน้องผู้หญิงนะครับน้องผู้หญิงน่ารักออกหน้ากล้องเต็มจอเลยครับโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมครับผมหล่อไหมครับนี่จะบอกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าจอคือนั่นแหละเกรด75ใบเทาอ่ะยังน่ารักขนาดนั้นเลยขนาดไม่ได้หวีนะเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับโอ้ยคนนี้แบลมาก ทุกคนหน้าแบบ อะไรนะตัวโตใช่ เด็กลืมปะวะ อ่ะตึงกระตึงกระตึงกระตึงแล้วก็ค่อยตัวใหญ่ของเราค่อยตัวใหญ่ของเราโอ้โห ใส่ลูกปัดใส่ลูกก้อนคนนี้ใส่ได้คนเดียวเพราะคอเล็กสุดคนอื่นไม่ได้เลยอ่ะอุตส่าห์ซื้อตอนแรกไปซื้อนึกว่าแบบว่าจะเอาไซส์แบบอุ้ยคอเล็กสุดจริงๆไม่ใช่ครับ จริงๆไม่ใช่ครับมันเล็กเกินไปครับมันเล็กเกินไปครับไอ้เต้าลูกปัดเนี่ยไอ้เต้าลูกปัดเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับอ่ะดุงดุงไปอยู่ข้างบนดุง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 ไปอยู่ข้างบนสองคน นี่ หวานแหวว น่ารักอ่ะ แล้วแบบสายพันธุ์นี้ต้องแต่งตัวเด้อสายพันธุ์นี้ต้องแต่งตัวนะครับใครอยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Open Chat ของเราก็สามารถทักเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ผู้ชายนะครับน้องที่อุ้มอยู่แล้วเป็นอาตีน้อยผมจะเรียกว่าอาตีน้อยเพราะว่าน้องเป็นคนตัวเล็ก
ไม่ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายครับผม
ผู้ชาย
ผู้ชายแต่หน้าหวานมากและหน้าสั้นมาก คนนี้ตัวท็อปตัวปังเหมือนกันอีกหนึ่งตัวท็อป50933ท็อปสุดในรุ่นนี้นี่ท็อปสุดในรุ่นนี้ครับ เป็นเต้าแบบนี้เต้าน่ารักน่ารักค่ะขอบคุณครับเป็นผู้ชายสายหวานแหววโอ้หน้าสั้นมากนี่ขนาดแบบขนยังไม่พองเต็มที่นะครับไม่เห็นหน้าเลยอะ หน้าน้องคือแบบไม่เห็นเลยอะ อ่ะปะกู อ๋อนี่ไงใส่ชุดได้ครับเดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนนะพี่จอยนะ
ได้ค่ะไปผู้ชายดีกว่า
ใส่ชุดก่อนนะเป็นผู้ชายใส่ชุดแล้วกันนะครับเพราะว่าหน้าหวานเกินเดี๋ยวคุณแม่จะเข้าใจผิดว่านี่คือผู้หญิงไม่ใช่ท่านใดอยู่ต่างประเทศนะครับอยากให้น้องๆบินไปเป็นสมาชิกใหม่ก็ได้เช่นกันหนูหนูใจเย็นครับหนูใจเย็นชุดมันใหญ่ไปเหรอลูกเห็นใส่ชุดไหมครับนี่ เท่มากเลยครับ ตึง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 จุงจุงตึงตุ้งตุ้งจุงจุงจุงนี่หล่อมากเดี๋ยวขอหวีหน้าหวีตาหน่อยได้ไหมครับสักครู่นะครับเพราะว่าหน้าสั้นมากเดี๋ยวมองไม่เห็นลูกตาครับ หน้าแบนมากชุดนี้บอกเลยอุ้ย รีบมาเอาตั้งแต่ตอนที่พารายังใจดีอยู่นะ เดี๋ยวพาราแบบว่าใจไม่ดีแล้วแบบว่า พาราอัพยิ่งกว่าทองคำนะเนี่ยเพราะก้อนทองคำของเรา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันกับน้องคนแรกของเรานะครับเราเริ่มกันกับน้องคนแรกของเรากันก่อนเป็นน้องลูกสาวนะครับเอาเลยลูกอ่ะหยุมหัวกันได้เต็มที่เลยครับผมอ่ะเอาเลยเต็มที่เลยครับเอาเลยเต็มที่คนแรกลูกสาวของเราเลขไมโครชิปนะครับน้องโบเขียว น้องโบเขียว84854นะครับ84854เป็นเต้าอ้วนหัวกลมๆเหมือนกันอ่ะพี่จอยเรียกหน่อย84854นี่คือเลขไมโครชิปของน้องนะครับ84854นะครับเป็นเลขไมโครชิปของน้องกัดไม่ไม่ได้ลูกกัดไม่ไม่ได้ลูก84854นะครับถ้าเป็นสายพันธุ์มินิบิชองจะเริ่มที่75ใบเทานะครับสายพันธุ์มินิบิชองจะเริ่มต้นที่75ใบเทานะครับนี่น่ารักมากน่ารักมากนี่84854นี่คือสวยมากนะครับผมน้องผู้หญิงคนแรกอ่ะอัพไว้ก่อนอัพไว้ก่อนปึ๊บ ใช่ต่อไปเอาน้องอุ้ยคนนี้น่ารักอ่ะเป็นน้องตัวผู้ เป็นตัวผู้ที่น่ารักมากพี่น้ำค่ะ คือหล่อทุกคนเลยอ่ะชุดเนี้ยไม่ไหวแล้วหน้าแบบหน้าดีมากครับเป็นมินิบิชองที่หน้าหักมากเซตเนี้ย ดูหน้าน้องดิโอ้โห น้องผู้ตายนะเนี่ยน้องผู้ตายแต่ว่าโอ้ยไอจิ๋วจิ๋วจิ๋วมานี่จิ๋ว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 
ผู้ชายจะใส่ชุดไหมคะ
ผู้ชายเดี๋ยวหาอยู่นะเนี่ยว่าจะได้ชุดไหนชุดคนนี้แล้วกันครับผู้ชายลูกมาเดี๋ยวเรามาลองใส่ชุดคนนี้น่ารักคนนี้เรียบร้อยโอ้ยมีคนอุ๋งอุ้งวางระเบิด มีคนหนูอุ้งวางระเบิดใหญ่ เดี๋ยวคนต่อไปนะครับ น้องๆมีตั้งแต่ 75 ใบเทาขึ้นไปสำหรับสายพันธุ์มินิบิชอง แต่ถ้าใครเป็นสายติดแกรมพาน้องแบบว่า ไปท่องไปเที่ยวเป็นสายพันธุ์ที่ตัดขนแล้วเป็นหูสั้นๆ แล้วเป็นแบบว่าเหมือนหูฟังอะครับ นั่นคือสายพันธุ์นี้แหละนี่ เห็นไหมมาแล้วครับ คนผู้ชายน้องผู้ชายคนนี้หล่อนะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงหวีก่อนนะ หวีก่อนนะแก้มตุ๋ยแก้มบานมากลูก50934ยังกับตุ๊กตาลูก ยังกับตุ๊กตาเป็นน้องเป็นตุ๊กตาหรูๆน่ารักน่ารักอ่ะ ดูใส่เสื้อให้ดิ ใส่เสื้อให้น่ารักมาก น่ารักมากน่ารักสุดๆไปเลยน่ารักสุดๆไปเลยดูวุ่นวายมากค่ะบ้านนี้ <laughs> รอบนี้วุ่นวายมากจริงๆครับผมรอบนี้วุ่นวายมากเด็กๆแบบว่าเราเปรียบเสมือนเป็นต้องถือไม้เรียวเป็นเด็กเลี้ยงแกะ โอ้แต่ดูดีน่ารักมากคนนี้หล่อจริงคนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับ คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับน้องๆมีตั้งแต่75ใบเทาขึ้นไปนะครับน้องๆมีตั้งแต่75ใบเทาแต่เล่นสักครึ่งชั่วโมงก็หลับแล้วนะเซตเนี้ยบอกเลยว่าเซตเนี้ยสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นหลับแน่นอนอ่ะเบลอจับหน้าคนไม่จับหน้าน้อง จับหน้าคนไม่จับหน้าน้องคนนี้น้องผู้ชายนะโอ้ยดูสิสายตาแววตาความเป็นผู้ดีความหูเหอมาเต็มเลยพี่จอยคนนี้เท่าไหร่นะ1เดี๋ยว50934เดี๋ยวดูก่อนนะ50934อะไรแม่มาแล้วใช่50934โอเค นะครับ50934เนี่ยคือน้องผู้ชายน้องจะเป็น feel คุณหนูครับคุณชายครับ75ใบเทาของเราน้องผู้ชายนะครับน่ารักมากคือเดี๋ยวพอขนเขาเยอะเนี่ยกลมได้ทุกคนนะกลมได้หมดทุกคนกลมแบวแน่นอนเพราะว่าชุดเนี้ยคอกเนี้ยหูน้องสั้นมากนะครับหูน้องสั้นมากใครที่อยากจะมาชมน้องๆสามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเราได้นะครับตัวจิ๋วมากโตสุดจะขนาดไหนเดี๋ยวผมเอาตัวโตให้ดูนะครับไซส์เหมือนน้องปอมเลยคือ 2-3 โลไซส์เหมือนน้องปอมเลยคือ 2-3 โลนะตัวไม่ใหญ่จริงๆไม่ใหญ่จริงๆอ่ะคนต่อไปเลขไมโครชิปน้องผู้ชาย84851เดี๋ยวโชว์ลูกเดี๋ยวให้โชว์ลูกเดี๋ยวไปเล่นของเล่นก่อนโอ้โหไม่เอา84851นะครับ84851นะครับ84851เดี๋ยวใส่ชุดครับแบบว่า84851นะครับ84851นี่คือผู้ใดครับโห75ใบเทาแก๊งนี้2เดือนแล้วอุ้ยแต่75ใบเทาพอหวีแล้วทำไมหล่อขึ้นมาอย่างเงี้ยพอหวีแล้วทำไมหล่อขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนถ้าน้องแบบขนแน่นขึ้นมานะ หมายถึงว่าถ้าฟอร์มเขาออกแล้วมันไม่ใช่75ใบเทาแล้วนะเพราะฉะนั้นใครจะรับน้องช่วง2เดือนรีบเลยนะเพราะหน้าแบ๊วจริงๆหน้าดีจริงๆนะครับหน้าหล่อมากอาใจเย็นไม่ต้องมาแย่งความแบบออดอ้อนกันลูกไม่ต้องมาแย่งความออดอ้อนกัน โอ้โหขนาดนั้นเลยโอ้โอ้โอ้ my god ทำไมอะไรจะรักขนาดนั้นลูกมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วครับมันเป็นอะไรเหมือนให้อาหารปลาคาร์ฟไม่ใช่นะครับลูกให้อาหารปลาคาร์ฟโอ้ปลาปีมีเปิดในชุดไหนครับพี่จอย
สีเขียวนี่ไหม
สีเขียวเอาเป็นผู้ชายสีเขียวก็ได้ครับมีผู้ชายสีเขียวหรือจะสีม่วงนี่นี่สีม่วงอ่ะสีม่วงสีเขียวก็ได้ครับมาไอ้ดอกไม้ทำไมเข้าข้างในล่ะมันเข้าดอกไม้มันเข้าข้างในไม่ใช่นี่ไงดอกไม้
อ๋อ
ผู้ชาย
เอาผู้ชายยังไม่ต้องติดดอกไม้เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มามามาโอ้โอ้โอ้จุจุโอ้โหทำไมครับทำไมครับมันเป็นอะไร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 ครับโอ้ยยังไงได้
มีแล้ว
ผู้หญิงแล้ว31ยังใช่ไหม5093131ยังเอาอันนี้แบตหมดเหรอ อันนี้นอนไปแล้วหลับไปแล้วครับทุกคนมาต่อกันที่นะครับนี่น้องคนนี้ดูหน้าตานี่คือผู้หญิงนะผู้หญิงคนนี้ขอสีม่วงไปเลยเอาไม่เอา
รันกันยาวเกินไป
เอาเยจีนไปเลยรันลีละรันกันยาวมากวันนี้ไลฟ์กันแบบทุกคนก็ไม่ต้องทำการทำงานกันเลยครับทุกคนก็ไม่ต้องทำการทำงานกันเลยอุ้ยยายก็หมวยนี่ค่ะยายก็หมวยนี่ค่ะโอ้โห ตรุษจีนผ่านไปแล้วแต่ฉันยังเป็นเจ้าหมวยอยู่เลยฉันยังเป็นเจ้าหมวยน่ารักอยู่เลยโอ้ยทำไมเป็นคุณหญิงอย่างนี้
ไว้
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ100แชร์เราเจอกัน100แชร์ได้ไหมเอ่ยปุ่มกดแชร์100แชร์ไหวไหมเจอกันที่100แชร์ไหวไหมฟาร์มอยู่ที่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับเดี๋ยวน้องตัวโตจะมานั่งตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน้องตัวโตจะมานั่งตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับนั่งตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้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 มองหน้าพี่จอยหน่อย
ค่ะใครจะขอวิดีโอนะคะจะจัดไปให้
วิดีโอได้เลยค่ะน้องสายพันธุ์มินิ bichon ครับเป็นสายพันธุ์ที่แบบขนไม่ร่วงสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยเห่าแล้วก็ขี้อ้อนมากๆนี่คืออีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่ารักมากนะครับแล้วก็แบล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 ตะเดวเตียวเตียวแบลแบลโอ้ยหน้าแบลมากอะหน้าแบลมากปอมหน้ามีขนน้ำตาลมีครับพักหลังบ้านได้เลยนะคะฝันร้ายลงทานทรมานคนเลี้ยงโอ้โหชื่อแบบว่าเก๋มากชื่อโปรไฟล์เก๋มากเลยครับนี่นี่นี่ดูดิหน้าตาน่ารักมากหน้าหวานมากอะตุงแช่ตะลุงตุงแช่หนูเป็นผู้หญิงนะคะเดี๋ยวอัพ2เลเวลเลยทั้งบนกับข้างล่างน้องบิซองตัวโตมาโชว์นะครับคนไหนคนน้องผู้ชายยังไม่โชว์เนาะ84855ยังไม่พูดเลข55สักทีเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ84855มาแล้วนี่มี9ตัวแล้วใช่ครับผมได้บ้านไปแล้วหนึ่งถ้าขึ้นไลฟ์ปุ๊บไปเร็วมากถ้าขึ้นไลฟ์ปุ๊บไปเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะติดตามนะครับใครที่อยากจะติดตามน้องๆนะครับสามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงได้เลยนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงแล้วคนที่ไปก่อนคือคนที่สวยสุดตลอดเลยนะคนที่ไปก่อนคือคนที่สวยสุดตลอดเลยค่ะคนที่สวยสุดตลอดเลยค่ะสายพันธุ์มินิบิชองฟิเซ่นะครับเป็นสายพันธุ์มินิบิชองฟิเซ่เนาะสีเหลืองเลยเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะผู้ชายเหลืองได้ไหมอ่ะใช่55 84855ครับสีเหลืองมาเลยครับสีเหลืองมาเลยครับน้องคือมินิบิชองนะครับน้องจะแตกต่างจากพุดเดิ้ลนะครับหูน้องจะเป็นสั้นๆนะครับทำทรงหูโทรโขงโทรข่างได้เลยนะโตน้ำหนักเท่าไหร่เหรอครับผม 2-3 กิโลเหมือนน้องปอมเลยนะครับโตแล้ว 2-3 โลเหมือนน้องปอมเลยแล้วก็คือจะบอกว่าน้องคือสายพันธุ์ยอดฮิตมากตอนนี้นะครับน้องๆมีตั้งแต่75 ใบเทานะครับใครที่เลี้ยงสายพันธุ์นี้คือดูรู้เลยว่าหรูหรา luxury ใครที่เป็นสไตล์แบบว่าหรูหรา luxury ติด glam หรูหรา luxury ติด glam นะครับผมติด glam มากๆก็ต้องสายพันธุ์นี้แล้ว มีน้องที่ฝึกง่ายติดคนไหมคะที่บ้านชื่อว่าติดเจ้าของมาโอ้บิชองนี้ฝึกง่ายแล้วก็ติดเจ้าของแน่นอนไอ้เรื่องติดเจ้าของนี่คือให้เลยติดเจ้าของนี่คือให้เลยละครับติดเจ้าของนี่คือให้เธอเลยให้เธอเลยให้เธอเลยนะครับตอนเด็กๆก็จะเสียนซนนิดนึงสินสอดมีตั้งแต่75ใบเทาขึ้นไปนะครับทุกคนดูนี่เห็นความแบบสาวชาแนลมาแล้วด้านบนเลยครับเชิญครับพี่มาใครอยากเห็นคุณพ่อมาแล้วครับตัวโตนะครับผมมานี่เลยครับใครอยากเห็นน้องคนโตแล้วใช่ไหมอยากเห็นตัวโตแล้วเป็นยังไงเชิญเลยครับโอ้โหสาวชาแนลสาวชาแนลฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับมา สาวชาแนลของเรานี่สาวชาแนลชาแนล boy โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักน่ารักมุงมิงมากเลยครับน่ารักมุงมิงมากเลยครับเห็นไหมหน้าหวานมากชุดเนี้ยแล้วดูขนนะครับเมื่อโตขึ้นเนี่ยน้องสามารถขนเยอะได้ขนาดนี้เลยแต่อย่างเงี้ยหนัก2โล2เองนะหนักประมาณ2โล2เองนะครับผมไม่ได้ตัวใหญ่แต่ว่าขนเยอะมากครับเดี๋ยวจะมีน้องที่แต่งขนสั้นมาให้ได้ชมกันด้วยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีน้องที่แต่งขนสั้นมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับเห็นคนนี้ไหมอ่ะหน้าตาหวานมากพี่จอยดูสิ50935นะครับสินสอดน้องๆมีตั้งแต่75ใบเทาขึ้นไปนะครับไปขอทางหลังบ้านได้คนนี้เลขไมโครชิป50935 50935แล้วหน้าสั้นมากดูด้านข้างหน้าแบนมากนะครับ50935เป็นสาวเด็กน้อยวัยแจ๋วสาวหวานตัวน้อยมรุกกระริกมรุกกระริกเฮ้ยหน้าหวานจริงอ่ะแล้วหูเล็กๆน่ารักมากเลยใช่ไหมครับเลิกรูปภาพน้องจะอัพขึ้นไปนะครับบนใน <laughs> ยุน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 ตุนตุนตุนน่ารักไหมครับเนี่ยถ้าใครชอบสไตล์แบบหวานหวานแหววแหววน่ารักสไตล์คุณหนูคุณชายอ่ะพูดตรงๆสไตล์ลูกคุณหนูลูกคุณชายเนาะก็บอกเลยว่าสายพันธุ์มินิบิชองเป็นสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์คุณแน่นอนตอนนี้ขอ150แชร์ได้ไหมครับ150แชร์เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่ฟาร์มของเรานิดนึงครับผม150แชร์เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่ฟาร์มของเราสักนิดนะครับผมสักนิดสักหน่อย มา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 มีมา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 มีตุ๊ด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 โอ้โอ้โอ้ปัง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 ไหมปัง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 ไหมโอ้โหใครอยากเป็นเด็กเลี้ยงแกะแบบนี้บ้างใครอยากเป็นเด็กเลี้ยงแกะแบบนี้บ้างครับเด็กเลี้ยงแกะแบบนี้บ้างครับเด็กเลี้ยงแกะแบบนี้บ้างครับแล้วจะบอกว่าน้องอ่ะฝึกง่ายนะครับผมน้องฝึกง่ายไม่ฝึกไม่ยากนะสายพันธุ์นี้นะแล้วก็อ้อนๆแบบนี้นะครับน้องจะมีเลขไมโครชิปไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยคนนี้คนไหนจำนั่นเลขไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ต้องนะครับผมเราจะมีเลขเพราะฉะนั้นเราจะคัดกรองให้อย่างเรียบร้อยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเด็กหญิงมีตั้งแต่85ใบเทาขึ้นไปนะครับ เด็กหญิงมีตั้งแต่85ใบเทาขึ้นไปนะครับ ครับลูกไม่ต้องอิจฉา ไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉามาอุ้มหน่อยมาอุ้มอุ้ยอิจฉาน้องไหนดูซิ ไหนดูซิทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ยอิจฉาน้องอะไรขนาดนั้นลูกอิจฉาน้องอะไรกันขนาดนั้นอิจฉาน้องอะไรกันขนาดนั้นครับผมแล้วก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์มินิบิชองฟิเซ่ของเรานะครับใครที่อยากจะมาชมน้องๆก็นัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับฟาร์มอยู่ที่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับการรับประกันของเรานะครับเด็กๆที่ฟาร์มเนี่ยมีการรับประกันในช่วงของ 30 วันพาร์โวไวรัสโคโรนาไวรัสแล้วก็ไข้หัดและรับประกัน 2 ปีให้ด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆ สามารถไปสอบถามได้นะครับเป็นฟาร์มที่มีการรับประกันยาวนานที่สุดนะครับส่วนเอกสารใบ pedigree นะครับก็มีเหมือนกันนะเซตแรกเนี่ยเราจะส่งเอกสารตอนนี้เริ่มทยอยส่งไปเรื่อยๆแล้วนะครับค่อนข้างแบบทำยากนิดนึงในเรื่องของเอกสารเพราะว่า ในส่วนของ pedigree ในการแบบ run ข้อมูลใหม่เนี่ยมันช้าแต่ต่อไปก็จะเร็วขึ้นแล้วนะครับเพราะในระบบก็จะมีข้อมูลหมดแล้วตอนนี้ก็ช้านิดนึงนะคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากมาชมตัวจริงฟาร์มอยู่ที่ลาดพร้าว101ซอย46ครับกับความน่ารักบ้องแบ๊วแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับกดติดตามเราไว้ด้วยนะเราไลฟ์กันทุกวันในช่อง TikTok นะครับผม heropom_ar นะครับผมก็เข้ามาได้เลยนะครับในช่องนะครับมาได้